ครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องเบนซินอเนกประสงค์พ่วงปั้มสองนิ้วนะครับของคุ้มคิงครับ คุ้มคิง ห้าจุดห้า แรงนะครับ จี เค หนึ่งหกแปด คุ้มคิงครับ ก็ตัวนี้ ห้าจุดห้า แรงนะครับ มาพ่วงปั๊มกับ ปั้มสองนิ้วนะครับ หรือ ห้าสิบ มิลนะครับ Max Capacity สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ มาด้วยอาการนะครับ สวิตช์ดับใช้ไม่ได้ครับ ก็ไม่ได้เสียที่สวิตช์นะครับ ไปเสียที่สายข้างในครับ หนูกัดครับ หนูกัดสาย ก็อันนี้อยู่ที่การจัดเก็บนะครับ เก็บรักษา ก็ หนูชอบกัดเหลือเกินครับ รุ่นของ เป็นเครื่องพวกนี้นะครับ หนูชอบเข้าไปกัดนะครับ ก็ มีทางเข้านิดเดียวนะครับ เป็นซอกนิดเดียวมันก็ยังพยายามเข้าไปนะครับ ซอกแบบนี้ครับ ก็ยังเข้าไปได้เนาะ ก็ต่อสาย ต่อสายเสร็จก็ดับได้ครับ แต่เร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เปิดโช้ค เอ้ย เปิดก๊อกนะครับ แล้วก็เปิดโช้ค เร่งครึ่งนึง แล้วก็สตาร์ทติดนะครับ แต่พอ จะปิดโช้คดับครับ ดับเลย ก็อาการนี้นะครับ ก็ คาบูตันครับ ก็ทำการล้างคาบูอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จบครับ ตัวนี้ก็ เจ้าของใช้สูบน้ำ รดน้ำส้มนะครับ ที่นี่ปลูกส้มกันเยอะนะครับ ก็หน้านี้หน้าแล้งนะครับ ก็สูบน้ำในสระเพื่อ สูบใส่ส้มนะครับ ก็ เป็นรุ่น ยอดนิยมครับ แต่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ มี Honda ก็มี มี Mitsu Max มีคุ้มคิง มี หลายยี่ห้อครับ แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ราคาถูกแพงก็ว่ากันตาม ยี่ห้อนะครับ ก็ใช้ดีอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับ อ๋อนี่ครับ มี คำเตือนด้วยนะครับ เมื่อไม่ได้ใช้เกิน สอง วันควรถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกจากคาร์บูเรเตอร์เพื่อป้องกันการอุดตัน ซึ่งอาจทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้ อันนี้เขาบอกมาเป็นความรู้นะครับ ก็เวลาซื้อเครื่องมาก็อ่านรอบๆตัวนอกจากคู่มือก็อ่านรอบๆตัวมันก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เปิดก๊อก เปิดโช้ค เร่งครึ่งนึงครับ แล้วก็สตาร์ทครับ แล้วก็ปิดโช้คครับ นี่ครับ ปิดโช้คตอนแรก ถ้าปิดโช้คแล้วจะดับเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ดับแล้วครับ เดี๋ยวลองเร่งดูครับ ครับก็ติดได้ดับได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ก็ ดีกว่าเดิมแล้วครับ ก็ ไม่มีอะไรมากล้างคาบูครับ แล้วก็แก้ไข สายไฟหนูกัดครับ แค่นี้เองครับ